ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 10 กรกฎาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนีครับ เป็นรอบรองชนะเลิศครับตัดเชือกระหว่างกระทิงดุสเปนครับกับทางด้านฝรั่งเศสในวันนี้ครับ โดยทีมชาติสเปนลูกทีมของลุยส์เดลาฟอนเต้มาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิม ผู้รักษาประตูยังคงเป็นยูไนซิมอนครับแบ็คขวาเกซุสนาบาสแบ็กซ้ายเป็นมาร์คคูเรล่าครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กครับนาโชเฟอร์นันเดสเล่นคู่กับอเมริกลาปอร์ตครับ ส่วนแดนกลางมีดานิโอโมครับโรดี้แล้วก็ฟาเบียนลุยส์ครับ ส่วนปีกขวาเป็นยามิลลามาปีกซ้ายนิโก้วิลเลียมส์ครับ และกองหน้าตัวเป้ายังคงไว้ใจอัลวาโรโมราตาล่าตะข่าย ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสครับ ลูกทีมของดีเดเดชองครับมาระบบ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูยังคงเป็นไมค์เมยองครับแบ็กซ้ายทิโอองนันเดสแบ็กขวาจูเลียสกุนเดเซนเตอร์แบ็กดาโยอุปาเบคาโนเล่นคู่กับวิลเลียมซาลิบาจากอาร์เซนอลครับ ส่วนแดนกลางครับอริยองชูชูเมนี่นะครับแล้วก็มีเอ็นโกโลกองเต้ฝั่งขวาเอเรียนราบิโอฝั่งซ้ายครับโดยมีเพลย์เมเกอร์เป็นตัวเก๋าผมสวยอย่างอองตวนกริสมัน หน้าเป้าฝั่งซ้ายกิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแล้วก็ฝั่งขวาเป็นเรนโดโคโลมัวนี่ล่าตะข่ายให้กับฝรั่งเศสทีมน้ำหอมครับโดยผลงานเกมล่าสุดของสเปนเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับเสมอกันในเวลากับเจ้าภาพเยอรมนี1-1ครับ แล้วก็เป็นทางด้านมิเกลเมริโนครับมายิงประตูชัยให้กับทีมชาติสเปนในนาทีที่ 119 สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อย่างสวยงามครับแม้ในวันนั้นครับการครองบอลของสเปนครับมี 48% ครับเยอรมันครองบอล 52% ครับและโอกาสยิงก็น้อยกว่าเยอรมันครับแต่สุดท้ายสเปนถือว่าเฉียบขาดกว่า ส่วนทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสครับกว่าจะชนะทีมชาติโปรตุเกสของคริสเตียโนโรนัลโดได้ครับก็ต้องไปลุ้นยันจุดโทษครับในเวลา 90 นาทีถึง 120 นาทีก็เสมอกัน0-0แบบไม่มีใครทำประตูได้ครับแต่สุดท้ายทีมชาติฝรั่งเศสครับยิงลูกโทษแม่นยำกว่าครับยิงเข้าทั้ง 5 คนครับส่วนโปรตุเกสยิงเข้าไป 3 คนครับสุดท้ายก็เป็นทีมชาติฝรั่งเศสได้เข้าไปรอบรองชนะเลิศดวลกับกระทิงดุสเปนในวันนี้ และนี่ก็เป็นผังที่เหลืออยู่ครับสายบนเป็นสเปนเจอกับฝรั่งเศสครับผู้ชนะในรอบรองชนะเลิศนะฮะก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์กับทีมชาติอังกฤษสิงโตคำรามครับ ซึ่งทางด้านทีมชาติสเปนกับฝรั่งเศสครับ เคยดวลกันมานะฮะก็เป็น 11 ครั้งหลังสุดสเปนชนะได้ 4 เกมครับฝรั่งเศสชนะได้ 5 เกม อีก 2 เกมเป็นการเสมอกันครับสังเกตได้ว่าคู่นี้นะฮะไม่ค่อยจบด้วยผลเสมอเท่าไหร่ครับก็จะมีผู้ชนะเป็นส่วนใหญ่ครับ โดยผลงานการพบกัน 3 ครั้งหลังสุดครับเมื่อปี 2014 ฝรั่งเศสชนะสเปนได้ 1-0 เจออีกครั้งครับในศึกกระชับมิตรเหมือนเดิมครับ 2017 เมื่อวันที่ 29 มีนาคมครับฝรั่งเศสแพ้สเปนไป 0-2 และการเจอครั้งล่าสุดครับยูฟ่าเนชั่นส์ลีกครับรอบชิงชนะเลิศครับสเปนดวลกับฝรั่งเศสครับแล้วนั้นเป็นทีมชาติฝรั่งเศสสามารถเอาชนะไปได้2-1ครับแบบสวยงามครับแล้วก็ผู้ทำประตูชัยวันนั้นครับเป็นทางด้านคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับก่อนในนาทีที่ 80 ครับผลพวงจากเกมนั้นฝรั่งเศสก็สามารถเอาชนะสเปนได้อีกครั้งครับและนี่คือสิ่งที่น่าสนใจครับปกติสเปนเจอกับฝรั่งเศสก็จะสูสีตลอดครับโดย line up นี้ของสเปนครับก็นำโดยกองหน้าตัวเก่าอย่างอัลวาโร โมราต้าครับส่วนแน่นอนครับฝรั่งเศสหน้าตัวเป้าคิเลียนเอ็มบัปเป้คือความหวังของคนในชาติฝรั่งเศสทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับความพร้อมของสเปนในชุดนี้ถือว่าไม่พร้อมครับเปดรี้มีการบาดเจ็บลงไม่ได้แน่นอนครับส่วนดานิเอลคาวาฮาวแล้วก็กองหลังตัวหลักอีกหนึ่งคนนะฮะถูกแบนจากโทษใบเหลืองใบแดงครับส่วนจุดแข็งของฝรั่งเศสในชุดนี้นอกจากมีคิเลียนเอ็มบัปเป้ท่านประธานครับแล้วก็เป็นฟุตบอลที่เล่นเป็นระบบมีวินัยครับแล้วก็เกมรับเชื่อถือได้ในเกมที่สำคัญแบบนี้ขอซื้อเกมรับของฝรั่งเศสวันนี้น่าจะผ่านเข้ารอบชิงได้ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ